สำนักงานขนส่งจังหวัดนนทบุรีเชิญชวนเข้าร่วมการประมูลทะเบียน รถเลขสวย หมวดอักษรกอไก่ออ่าง ก้าวหน้าร่ำรวยอำนวยโชคลาภ ที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีดร.สุจินต์ ไชยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยนางบุษรา วงศ์กำแหงขนส่งจังหวัดนนทบุรีคณะเจ้าหน้าที่จากสำนักงานขนส่งจังหวัดนนทบุรี เชิญชวนเข้าร่วมการประมูลทะเบียนรถเลขสวยหมวดอักษรกอไก่ออ่างความหมายว่าก้าวหน้าร่ำรวยอำนวยโชคลาภด้วยวิถีใหม่แห่งการประมูลแบบ New Normal Auction โดยการประมูลทางอินเทอร์เน็ตผู้สนใจสามารถลงทะเบียนและเข้าร่วมประมูลได้แล้วในวันนี้ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทะเบียนรถ ดอท คอม ปิดประมูลในวันเสาร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ เวลา เก้านาฬิกา เป็นต้นไปรายได้จากการประมูลนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและสนับสนุนส่งเสริมความปลอดภัยเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนสนับสนุนเป็นค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการอันเนื่องมาจากการประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนและที่สำคัญใช้รถทะเบียนนนทบุรีภาษีกลับมาพัฒนาเมืองนนท์สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งห้าแปดสี่ หรือสำนักงานขนส่งจังหวัดนนทบุรี ศูนย์ สอง ห้า เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้า หรือ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สี่ เจ็ด หก สี่ เจ็ด ศูนย์ News ยี่สิบสี่ วิราชทิพย์ศรีรายงาน